โมเมนต์นี่ไม่ได้นะ เขาก็ไปแหละ พามารับกันไปกินข้าวกินข้าวเสร็จเขาก็ นั่งย่อยเขาก็ไป ออกกำลังกายเขา กำลังกายเสร็จเขาก็มาส่งกันถ้าเขาไปงานต่ออะไรเงี้ย เขาไปงานต่อก็มีโมเมนต์ต่อก็เรื่องของเขาอะไรเงี้ย แม่ไม่ยุ่มยิ้มกับเขาแล้ว ขอให้รับผิดชอบงานก็พอ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะไม่แจ้งเตือนเหรอเต็ง เขาจอเข้าใจหน่อยแล้วใครยังไม่ตื่นยังไม่มีใครตื่นหรอ แสดงว่าไม่มีใครตื่นนอนดึกกันละสิ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ พ่อมาบอกวิธีไอ้นี่หน่อยเด้อ พ่อ เอาวิธีลงว่าจะปักตะกร้าแบบไหนใครอยากเป็นพันธมิตรอ่ะ จะทำยังไงดี อยากขายกาแฟอุ้มรักคาปูชิโน่ทำยังไงดี มีขั้นตอนในการทำคุณมีตะกร้าธุรกิจอยู่ไหม ขอบคุณนะคะแม่เพนนีค่ะขอบคุณค่ะ ขอจอขอใจมาค่ะ ชงกาแฟไม่ใช่ชงกาแฟเราตายนะเนี่ยคือชงแบบ ให้ฟองคาปูชิโน่เขาขึ้นมา ทำความเป็นคาปูชิโน่อ่ะจะมีฟองนุ่มละมุน มีครีม เป็นครีมนี่ไม่ใช่ครีมเทียมที่เกิดจากสัตว์นะคะเป็นครีมที่เกิด ทำจากพืชกากใยพืชนะคะ ฉะนั้นสบายใจได้เลยว่า สิ่งที่ฉันกินเข้าไปเป็น natural ที่ไม่แบบทำร้ายตัวเอง สวัสดีค่ะน้ำฝนสวัสดีขอบคุณนะคะ รัวดอกกุหลาบมาให้ขอบคุณค่ะ จะกินได้หรือยังยายฉันบอกหูที่แกคนว่ะ คนให้ดูนี่นี่นี่เห็นปะ ครีมเทียมที่ไม่หนืดไม่เหนียวเห็นไหมมันลื่นลง เห็นไหมมันไม่เกาะติดดูมันจะออกลงจากช้อนนะ นี่คือไม่ใช่ครีมเทียมที่เกิดจากสัตว์ เป็นครีมเทียมที่เกิดจากพืช ไฟเบอร์ครีมเขาเรียก ความหวานธรรมชาติค่ะจากมะพร้าว แล้วก็ใส่ผงมัทฉะเข้าไปทุกคนถามว่าทำไมมันใจสั่นไหมไม่ชอบกินกาแฟไม่สั่น เพราะคาเฟอีนน้อยทำไมมึงกิน2 ซอง 3 ซองได้ต่อวันสวัสดีน้องแซมสวัสดีนะคะขอบคุณค่ะน้องมน คนนี้นะโอ้ยอยากฟังแต่ การเมืองอะไรเหนื่อย
ว่าลงผู้ใหญ่บ้าน
โอ้ย หนีเนี่ยถอน จิ้มมาได้เลยส่วนสบู่นะคะสบู่อุ้มรักเห็นบ้านี่ก้อนนี้น้อยๆ เนี่ย ตอนนี้ พาราน้องอยู่ที่ตะกร้าถ้าก้อนเดียวนี้คือ190แต่ถ้า2ก้อน380จะได้อีก1ก้อนก็ตะกร้าที่3ก้อนอ่ะคือเราจะจ่ายแค่380นะคะ สีใบแดง มีทอนสีใบแดงมีทอน ใบเขียวน้อยหนึ่งโอ้จะเป็นขอยบอกอยาก380ก็ได้ดอกเนาะ เขาเป็นหวัดอ๋อ
ออกดังเลย
นอน ฮะ
ออกดังเลย
เห็นปะเสียงออกดังในน้องนงเลยเห็นปะ
อืม
ก็ใช่อย่างเงี้ยก็โพรงอากาศอักเสบแน่ๆนี่ตรงนี้ต่อมน้ำเหลืองตรงนี้โตมากเลยเพราะตรงหลังหัว
เป็นหวัดละ
เป็นหวัดอะ แล้วมันจะติดลูกไหมวะ
ครับ จุด อยากเลย นะครับ เราข้างบ้าน มา
ทำไมต้องมาเป็นหวัดวะเนี่ย
ลอง
เจ็บขี้เหรอเจ็บต้นคอ อุฟ้ามาหาแม่จ๋าดูแล้ว มาค่ะจิ้มมาค่ะจิ้มมา อุ้มรักคาปูชิโน่โอ้ยพ่อ หน่อยหนึ่งโอเคให้เห็นเนาะ ให้เห็นครบนะคะ นี่นะคะจิ้มได้เลยแต่ตะกร้าที่ปักหมุดคือตะกร้าของกาแฟอุ้มรักนะคะ2กระสอบ พาราน้องอยู่ที่300 3ใบแดง300อ่ะมาพี่ไหม ทำไมอูฟ่าแบบเมื่อคืนไม่วิ่งไปปลุกแม่จ๋า ทำไม ติดแฟนเหรอเดี๋ยวนี้ติดแฟนเหรอลูก น้องติดแฟน ก็จอยเหรออูฟ่า
อืม
มารักพี่ให้กินกาแฟกูบ้าเนี่ย หรือว่ามึงติดผู้สาวหลายเกิน พอมีเวลากินข้าวกินน้ำ ปวด หน้าเหม็นๆเนี่ย หน้าเหม็นๆนี่ติดผู้สาวเนี่ย หน้าเหม็นๆนี่ติดผู้สาวนี่แหละ หน้าเหม็นๆนี่ติดผู้สาวติดยูมินี่บ่ติดยูมินี่บ่ติดยูมินี่บ่ ครับเขียว เอาจุ๊บๆกันเนี่ยแลนไปจุ๊บตัวแฟน สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเข้าจอเข้าใจมาค่ะ จิ้มได้เลยนะใครสนใจตะกร้าไหนส่วนเซรั่ม ก็บอกแล้วว่า390ก็คือเราจะเอาไปมิกกับอะไรก็ได้ จะเป็นกันแดดกับเซรั่มก็ได้เซรั่มกับเซรั่มกันแดดกับกันแดดก็ได้ ได้ทุกตะกร้านะคะ023390142กรุงเทพนนทบุรีสมุทรปราการใครวะ พ่อ โทรกลับดู023 390
เดี๋ยวนะ ก็สิโทรมาแต่เช้าครับ
พูดเลย
02
023
3
390
390
142
142
ทุกมาอย่างวะ มาจิ้มมาค่ะมือแรกกลับไปเ
ยังไม่เปิดให้บริการ
ป็นหน้าเป็นตาให้บ้านพี่ยูเด้อบ้านพี่ยู ไลฟ์สดของพี่เนมของน้องเชอน้องต้นอ้อ
แสดงว่า มิจฉาชีพ
สิโทรมาหาฉันยังแกสาวแลนโซลอเสียเหลียโทรมาถือดาสิ คนหนึ่งหักขานเบาโทรศัพท์อยู่ ก่อนกินกาแฟน้ำหนักนน65ตอนนี้ ลงมาเหลือ60โอ้โห
อืม
กี่เดือนคะนี่กี่เดือน อ่ะรีวิวมาค่ะรีวิวหน้า ตะกร้าก็ได้หรือรีวิวตรงนี้ก็ได้มาคุยกันก่อน ขอบคุณนะคะ ของแม่อุ้มอะ ลงมา23ขั้นบันได23กว่าแล้ว เมื่อคืนใส่ รองเสื้อผ้าไซส์ M หลวมหมดเลย เมื่อวานนี้อันนั้นลดอยู่ในหาดบอกก่อน สำหรับใครไปเที่ยวนะคะบอกได้เลยไม่รู้ก็ flash sale อะไรกันนักหนาพวก หนึ่งแถมหนึ่งหนึ่งแถมหนึ่งอ่ะ
เศรษฐกิจบ่ดี
เหรอ
กระตุ้น
ฉันเพิ่งรู้แต่ปานันคือโคตรวายางเอา
กระตุ้นยอดขาย
ขออนุญาตเอ่ยนะไปเซ็นลาดเมื่อวาน
อืมอืม มันถึงเศรษ
เราชอบซื้อของแบรนด์ไหมเราก็ไม่ได้ชอบนะแต่เราบังเอิญได้ไป
ฐกิจแล้ว
จะบอกทุกคน หน่อยนักหน่อยนะคอยที่ซื้อเสื้อผ้าแบรนด์เลยคอยที่จิ้มในที่ในตอนอ่ะคอยเลื่อนพ่อนี่ บ่เกิดตัวละ100 กว่าบาทก็คอยสิใส่เด้ จริงๆแต่เมื่อวานนะไปเจอที่มันเกิดเขาเรียกว่า flash sale อะไรอะพิเศรษฐกิจเหรอ หรือว่าอยู่ดีๆของแบรนด์ขนาดนี้ต้องมาหนึ่งแถมหนึ่งอย่างนี้เหรอ
อืม
เฮ้ยแล้วแบรนด์นี้มันไม่ได้ลงกันง่ายๆนะ ค่อยเข้าไปดูเอ้า ซื้อไหมไม่ได้ซื้อค่ะ <laughs> ไปซื้ออีกแบรนด์อีกแบรนด์นึงอ่ะหนึ่งแถมหนึ่งแต่ราคาหลักแบบ 3-4 พันแล้วแถมอะไรเงี้ยเขาก็ไม่ซื้ออยู่ดีเพราะมาหารตัวเฉลี่ยหารกันแล้วอ่ะ มันก็จะอยู่เหลือ ตัวละ1,000 กว่าบาทอยู่ดี ก็ยังแพงสำหรับค่อยอยู่ดีเพราะก็ไม่ซื้อเขาจะซื้อทำไมแต่ค่อยสงสัยว่าเอ๊ะขนาดเขา flash sale หนึ่งแถมหนึ่งคนยังไม่ค่อยดูสินค้ากันเลย มันเกิดอะไรขึ้นหรอ ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะมาจิ้มจ่อยกันดีกว่าสุขภาพสำคัญค่ะคือจอยแล้วก็หาเสื้อผ้าเนี่ยแหละ แม่อุ้มตั้งใจว่าสิหาส่งยีนจากตัว ที่แบบ mass mass สักหนึ่งตัวอย่างเงี้ยปกติจะจิ้มเอาตัวละ100 กว่าบาทในตออย่างเงี้ยพอซักแล้วมันก็ย้วยก็ยืดประมาณแบบ 3-4 ครั้ง5 ครั้งอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ แต่สำหรับช่วงที่รูปร่างเราผันผวนแบบเนี้ยก็ควรจะซื้อถูกๆก่อน แต่ว่าก็ไม่ได้ซื้อบ่อยเมื่อวานว่าจะไปดูส่งยีนสักตัวหนึ่งที่แบบ ติดแบรนด์หน่อยเหมือนที่เคยใส่อะ รอวอหน่อย ไปเจอแล้วล่ะพาราน้องก็ยังเท่าเดิมแหละน้องไม่ได้ flash sale เหมือนแบรนด์อื่น ก็ว่าเอาอยู่ดีถ้าจะไปหา <laughs> พอจะไปหาหอกอย่างนั้นไหม
อืม
ไปเบิ่งราคาก็แล้วก็ว่าเอาเสร็จแล้วปุ๊บมาพอแบรนด์ที่แบบมันไม่เคยลด มันมาแบบ หนึ่งแถมหนึ่ง เฮ้ยมันหนึ่งแถมหนึ่งได้ไงวะเนี่ยอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่เอาอยู่ดีหนึ่งแถมหนึ่งแล้วมาหารออกยังพันกว่า โอ้ยไม่หาเจ้าจะไปย่างหากันอย่างนั้นเจ้าสิหารอยู่แบบนั้นเท่าอีเลียเขาไม่เอาเด้อ เขาก็เลยมาเอาแบรนด์อีกแบรนด์หนึ่งที่แบบ ค่อยมองข้ามไปเลยเขาไม่สนใจเขาไม่ได้แต่งตัวบูติกขนาดนี้เนาะ
อืม
ความเป็นแม่ยี่อุ้มค่ะ บแดงตัวบูติกเท่ากับ เห็นเขาลด890 1แถม1ขอยมาหารออกแล้วติดติดติดออกมาแล้ว มันเหลือเท่าไหร่890หาร2ป่ะ
อืม
มันเหลือ450ป่ะ445มันป่ะ
อืม
ใช่ไหมตัวละ400กว่าบาท
แม่น
สรุป
แม่นล่ะติ
จากลดลงมาเหลือ890แล้วยังมา1แถม1อีก อุ้ยหลักการตลาดแล้วเขาได้อะไรวะค่าผ้าเขาได้ไหมเนี่ยเพราะปกติแบรนด์เขาไม่ลดไง คอยก็ได้นำมาเลย ฮ่าฮ่าชุดหนึ่ง หนึ่งแถมหนึ่ง <laughs> โอ้ยแล้วมึงจะไปทำไมคอยไปยืนเลือกโดนๆอะเท่า คือไม่เคยแต่งตัวสไตล์นี้แต่ เห็นมันลดเยอะ ก็เอามาซึ่งไม่ใช่สไตล์ตัวเองอะแม่โอ้ยแต่มันเขาโง่คือเจ้าของโง่ อันนี้เขาโง่คือเจ้าของโง่เนี่ย ตัวเอง ก็ไม่ได้โง่นะ เรียกว่าใช้ตังค์เป็นไหมแต่มันก็ไม่ใช่สไตล์ตัวเองแล้วมันจะใส่ไหมเนี่ย ไปเอาแค่ว่ามัน flash sale เยอะ <laughs> ยันเสียหน้าเสียตาที่ไปแล้วขอบคุณค่ะ คือไปแล้วอะ เฮ้ยมันจะต้องได้นะ ไอสิ่งที่ตัวเองอยากได้อะไม่ได้ค่ะสรุปที่กลับช้าเพราะว่า ไอสิ่งที่ตัวเองอยากได้ไม่ได้ลดราคาก็เลยไม่เอา ว้า ก็ไปได้ไอตัวเองไม่อยากได้ แบรนด์ที่ตัวเองไม่เคยรู้สึกว่าชอบเลย แล้วมันก็ไม่ใช่แนวทางไม่ใช่แนวของนางอะ แต่นางกลัวเสียเปรียบห้างมากหรือไงก็ไม่รู้ นางไปขายอาหารไปยืนหารยืนกดโทรศัพท์อาหารแล้ว โอเคมันเหลือแค่นี้ใช่ไหมฉันซื้อไปก็ได้วะ เดี๋ยววันนี้จะลองใส่ให้ดูว่าทุกคนอย่าขำนะ อุตส่าห์ไปได้ของยี่ห้อมา แล้วก็แบบได้ในราคาพาราที่แบบดีเวอร์ วันนี้ข้าพเจ้าจะใส่ พอยังหัวเด้อ พอ
อืม
เกิดเห็นคอยแปลกๆน่ารักน่ารักออกมาเจ้ายังหัวเด้อ
อืม
พ่อขอยไปได้ของถือมาอีหลี
พ่อเคยหัวเราะไงติ
ไม่ปกติพ่อจะเจอแต่ผู้หญิงที่เซ็กซี่สวยสับไง เขาจะแต่งใส่ส้งยีนเสื้อยืดหรืออะไรก็ได้ แต่ค่อยไม่เคยแต่งตัวสไตล์นี้แต่แม่จะแต่งให้ดู พักหลังมาก็มีอยู่หรอก bodysuit ใส่อยู่ก็เป็นแนวผู้ใหญ่ก็แต่งข้ามแนวไปเลยอะไรเงี้ยอันนี้เป็นแนวแบบเด็ก เด็ก nerd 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 อะ แล้วแบรนด์นี้มันสำหรับเด็กแบบ สาวเนิร์ดอะเอาง่ายๆคือดูเสื้อผ้าแล้วเนิร์ดเลย ซึ่งถามน้องยูแล้วว่ายูเอาไหมเนี่ยอุ้ยมันไม่ใช่แนวของนาง <laughs> ไม่ใช่แนวของนางเหมือนกัน นางก็เลยบอกไม่เอา อุ้ยแต่มันลดเยอะนะลูกแม่เสียดายแม่อยากได้ไหมก็เอามาสิแม่จะถามบังคับหนูทำไมวะวิดีโอคอลดิบดีนะตัวเอง ลูกก็ไม่เอา ถ้าจะซื้อให้ผัวก็คงใส่แล้วตลกเพราะว่าเป็นเสื้อผ้าแบรนด์ของผู้หญิงที่มัน เฮ้ย890อ่ะเป็นราคาพาราเดียวที่มันลงมาเท่ากันแล้วแบบ ยังจะมาหนึ่งแถมหนึ่งอีกเหรอฉันจะเสียเปรียบพวกเธอไม่ได้นะฉันต้อง เฮ้ยได้ของลูกของฉันด้วยนะเนี่ย ลูกบอกแม่ไม่ใช่แนวทางเอามาจะใส่ไหมมันก็เสียเปรียบอยู่ดีเขาบอก ถ้างั้นแม่ก็เอามาของแม่ก่อน ถ้าแม่ชอบแล้วแม่ค่อยกลับไปเอาอีกมัน flash sale ถึงวันไหนเขาบอก กูไม่มีเวลาแล้วเราจะลงใต้กันแล้ว แม่ก็มาลองใส่ดูแล้วขำตัวเองดูก่อนเขาบอก แนวสาวเนิร์ดสาวเนิร์ดนิดนึงอะไรเนี้ย คอปิดแล้วแบบเก๋แบบแต่น่ารักถ้าคนที่เขาแต่งตัวแบบเนี้ยเขาเคยมั่นใจเขาจะน่ารักอะไรเงี้ยเราไม่มั่นใจเอง ก็ขำอยู่ จะไปเอากางเกงยีนยี่ห้อที่ตัวเอง ปลูกฝังไว้ตั้งแต่เป็นสาวสำน้อย จะต้องมีติดบ้านแต่พอนอนอลงมาก็เกิดปัญหาสิคะ ปลูกฝังไว้แล้ว น้องอยู่เป็นผื่น เป็นลมพิษ ได้ไปฉีดยา ไปร้องพญาบอเลย ไปโรงพยาบาลตอน6 ทุ่ม ยุบเลยค่ะเขาก็ฉีดยุบเลย ขึ้นเอาขึ้นเอาขึ้นเอาแบบจะหายใจติดขัด ถ้ามันขึ้นเยอะอย่างเงี้ย เขาป่นคันตั้งแต่เช้าแล้วแหละแต่มันก็ยุบไปกินยาแก้แพ้แล้วมันยุบไปแล้วก็พาแม่ไปดู แหวนดูไอ้นั่นให้พ่อกับแม่ แต่พอ กลับมาแล้วอย่างไรยิ้มอย่างใช่ปะ เอาก็ไม่เห็นอย่าง
อ๋อ
เออ
น่ะ
ต้องปิดขึ้น
มันหายแม่
นะ ชีวะว่าจังเนี่ย
แม่มันน่ารักอะตัวใหญ่
มันหายเมียอะไรอย่างเงี้ย
หาคนใจเพิ่น
ชีวะว่าการละครเนี่ย พวกนี้มันชีวะว่าการละครนะมันแสดงละครเก่งมากใช่ไหมมาอ้วนมาอ้วนมาอุ้มนะ อ้วน อ้วนจ๋าอ้วนเขาอยู่ไปใส่ก่อน
เจียมมันเจียมมัน
อ๋อ บ่ายมันก็กลับมาได้ จิ้มมาค่ะจิ้มมาเบาๆแล้วน้ำผัวเครียดแล้ว จิ้มใจจิ้มใจจะใครอยากเปลี่ยนไซส์กางเกงบอกเรื่องเปลี่ยนไซส์กางเกงยาวเลยบัดเนี่ยไปเจอ flash sale นู่นนี่นั่นแล้วก็ขำจากของมาเนี่ยก็เลยไปรู้ว่าไซส์ฝรั่งอย่างเงี้ยมันเป็นไซส์ต่างประเทศแบรนด์ต่างประเทศอย่างเงี้ยเขาจะเริ่มตั้งแต่ XXS XS S แล้วก็ M แล้วก็ L แล้วก็ XL ก็คือ 2X จะไม่ค่อยมีแต่ XL ของเขาเท่ากับ 2XL เราไหมประมาณนี้แหละ หรือ 3X นี่แหละ แต่ว่าก็ไม่น่าจะใช่เพราะว่าฉันไม่เคยใส่ได้นะ XL สุดๆของเขาฉันก็ไม่เคยใส่ได้ ตอนที่นอนอเยอะๆแต่พอเมื่อวานเอาไซส์ S มา มาตรฐานของ ดีไซเนอร์ต่างประเทศ ไซส์ S ของเขา ไม่ใช่เล็กสุด อาจจะเท่าไซส์ M นะขณะนี้ ดิฉันซื้อมาฉันลองแล้วคุณตุ้มวันนี้คุณจะเห็นมันหลวมค่ะดีใจปรบมือให้ดิฉันแน่ปรบมือให้แม่อุ้มแน่ เพราะว่าไซส์ S ที่ซื้อมาเมื่อวานที่1แถม1เมื่อวาน มันเป็นไซส์ของดีไซเนอร์ต่างประเทศ แบรนด์เนี้ย ซึ่งมันเริ่มจาก XXS XS แล้วก็มา S แล้วก็ M แล้วก็ L แล้วก็ XL มีแค่นี้ไซส์ กดสั่งแล้วค่ะขอบคุณค่ะ ก็เลยเอา S มาก็น่าจะอยู่ประมาณ M หรือ ถ้า M ก็จะอยู่ประมาณไซส์ L ของไซส์ปกติคนไทยอะไรอย่างเงี้ย แต่พอเอามาแล้วปุ๊บใส่หลวมค่ะรู้งี้เอา XS มาก็คือไม่ S ก็อายจะของเท่าถ้าเอา XS มาได้นี่เจ้าจะขำเลย พระฮัดยาย จะสิมา XS ขนาดนั้นเลยเหรอ ซึ่งของน้องยูอ่ะ ก็แอบเอาส้งยีนมาให้ส้งยีนของเขาอ่ะมันเป็นส้งยีน feel เด็กสาวเนิร์ดไหมสาวสวยสาวเนิร์ดสวยคนนึกถึงแบรนด์เนี้ยจะต้องคนสวยๆน่ารักน่ารักแบ๊วแบ๊วไปใส่อ่ะ ซึ่งมันไม่ใช่ฉันไงฉันเอามาเพราะฉัน ยายอุ้มเนี่ย เห็นเขาแฟดเซี่ยวไหล แกเสียเปรียบเขาไปนะ เอ้ย ก็เลยแอบเอาส้งยีนมาให้ลูกตัวหนึ่งก็ไม่รู้เขาจะชอบไหม ซึ่งส้งยีนตัวนี้มันจะเป็นหวานมีผู้ ว่าส่งยีนมีผู้ความผู้ประดับไหม ก็หัวตัวขั้นข่อยใส่ ขอบคุณค่ะขอบคุณพี่ฟ้าค่ะ ขอบคุณสร้อยคอมิตรภาพจากน้องฟ้านะคะ นั่นแหละที่มาที่ไปของการกลับคำ เพราะไปหาส้งยีนที่ต้องการเพราะตั้งแต่จ่อยลงอ่ะ มันต้องเปลี่ยนไซส์เสื้อผ้าแล้วไม่เปลี่ยนนานแล้วยุ่มโดนแล้วมันบ่เป็นตะเบิงแล้ว ก็เลยไปเปลี่ยนแค่อยากได้สักตัวนี่แหละ ปกติแล้ว รอวอเนี่ยส่งยีนรอวอ มันเป็นแบรนด์ของคนไทยไม่จริงเราไม่เคยรู้นะเนี่ยไม่ได้ถามใครเลย รู้แต่ว่าเป็นสาวพอซีรีส์ขึ้นมาเขาพูดว่ารอวอรอวอ ก็อยากได้ กางเกงก็ยีนรีไว จะเรียกลำไย ประมาณเนี้ย แต่ว่าของพ่อตุ้มอ่ะแม่อุ้มจะติดแบรนด์ให้สามีตลอดนะกางเกงเขาเนี่ย ติดแบรนด์ตลอดเสื้อผ้าก็ติดแบรนด์ตลอดที่เขาใส่อยู่นะคะ
เดี๋ยว
แต่ว่าเป็นตากคือติดแบรนด์เลยแมันบ่
เซาเว้าเซาเว้า
บ่เศร้าเบาดอก
ก่อนสิซื้อว่าแบรนด์นั้นแบรนด์นี้ซื้อกางเกงในให้ข้อยก่อน
ส่งในข่อยก็ซื้อดีๆให้นั่นแหละ
มันคือได้รัดยุ่มซั้นน่ะ
มันหัดยุ่มยันหยัง
ยางน้อย
อย่างยามาตัวแล้วขีดตัวไปเอาออกมาเบิง ของข่อยบ่ได้ พูดถึงอย่าง ยามอีดีตาข่อยไปที่ เวียนกำถามหาเด้อ
โอ้ย
เล่นแนวมูเนี่ย
เก่งหลายยก
โอ้ยยายอุ้ย
มือเพี้ยเพี้ยเพื่อเพื่อ
ก็จะบิดเจ้า
ว่าจะกินเจ้า
นี่ ตื่นกันมารู้สึกสร้างผัวละ
อ๋อ
บ่ได้ย่างใจเขาก็บ่ได้รีไว้เนาะ
อ๋อ
มันแพง